พี่ครับพี่ต้องจำห้ารูปแบบนี้ให้ได้นะจำได้ไหมครับทรงกราฟมีห้ารูปแบบจำได้ไหม sideway เขียวใหญ่เนอะไหม sideway เขียวใหญ่แล้วก็อะไรยิงไล่ราคาซึมขึ้นรอสร้างกรอบกับออกข้างเป็นขั้นบันไดสวรรค์จริงไหมครับแล้วก็ต่อย่อลงมาเพื่อต่อขา N จริงไหมแล้วก็ทุบให้ร่วงห้ารูปแบบของทรงกราฟอันนั้นว่าทรงกราฟแต่อันเนี้ย bid offer bid offer ก็มีห้ารูปแบบที่ควรจำ bid บาง offer บางเห็นไหม bid บาง offer บางอันนี้โชคให้แล้วนะหุ้นจะอยู่ในช่วง sideway เจ้ามือกำลังแอบสะสมหุ้นต้องรอดูปัจจัยอื่นหุ้นเล็กโซนล่างอันตรายถ้าเป็นจุดกลับตัวขาขึ้นดีถ้ามี volume เข้ามาให้เฝ้าต้น uptrend กำลังจะปรับกลับตัวหรือเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นอ่ะดีดังนั้นรูปแบบที่หนึ่งคือ bid บาง offer บางส่วนใหญ่จะอยู่ในคำว่า sideway จำคำนี้ไว้เลยนะเห็น sideway ปุ๊บนะส่วนใหญ่ดูเลยว่า volume bid บาง offer บางนี่คือข้อแรกนะที่ต้องจำเลยเรียกว่าห้ารูปแบบ bid offer สรุปให้ได้นะครับพี่ถ้าสรุปแล้วก็ถ้าสรุปเสร็จแล้วก็เอามาลงมือถือไว้ด้วยนะใต้โพสต์ไว้ด้วยนะครับผมต่อนี้เราจะพูดว่ารูปแบบใดรูปแบบที่หนึ่ง bid บาง offer บางต่อไปรูปแบบที่สอง bid หนา offer หนาเห็นไหมครับจำนวนจำนวน volume เห็นไหมครับของ bid มันจะหนามากในแต่ละราคา offer แต่ละจำนวน volume ก็จะหนามากแต่ละราคามีคนสนใจเป็นจำนวนมากจะมี volume เข้ามาเยอะมากส่วนใหญ่จะมีข่าวมารับเจ้ามือกำลังเริ่มปล่อยของทิศทางราคาจะขึ้นหรือลงยังไม่ชัดเจนอยู่ที่กระแสตลาดในขนาดนั้นแปลว่ามัน peak เข้าใจไหมเสนอซื้ออย่างเยอะเสนอขายก็อย่างเยอะแปลว่าหุ้นกำลังบูมหรืออย่าง peak เข้าใจยังดังนั้นไอ้คำว่า bid หนาหนา volume หนาหนามาเจอกันปับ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 เนี้ยตลาดกำลังเล่นเข้าใจไหมคิดไว้แค่นั้นก่อนเจ้ามือก็อาศัยอะไรปล่อยของไปด้วยอันเนี้ยรูปแบบที่สองนะรูปแบบแรกจำไว้เลยนะครับ bid บาง offer บางรูปแบบที่สองตรงข้าม bid หนา offer หนาโอเคนะครับผมอันเนี้ยโชคสอนในครั้งที่แล้วไปแล้วรูปแบบที่สองจำไว้เลยนะครับ bid หนา offer หนาต่อไปรูปแบบที่สาม bid บาง offer หนาเห็นไหมครับ volume ของ bid บางแต่ offer หนาเป็นการขวาง offer ไม่ให้ราคาขึ้นเจ้ามือยังเก็บของไม่มากพอเมื่อของครบจะยก offer ออกยกอันนี้ออกถ้าเป็นจุดกลับตัวขาขึ้นจะดีมากก็คือมันอยู่โซนล่างมันยังไม่ขึ้นเข้าใจไหมครับเวลาเก็บของได้พอแล้วนะเขาจะเปิดให้หุ้นขึ้นการเปิดให้หุ้นขึ้นยก offer ออกเป็นต้น uptrend จะดีโซนล่างโซนกลางดีโซนบนอันตรายโซนบนกำลังจะรอทุบให้ร่วงนี่คือรูปแบบที่สามนะ bid บาง offer หนาแสดงว่ารูปแบบที่สี่ต้องตรงกันข้าม bid หนา offer บางเห็นไหม bid หนาแปลว่าแรงซื้อเยอะแรงขายน้อยเห็นไหมครับเป็นการขวาง bid ไม่ให้ราคาร่วงเข้าใจไหมเพราะราคาของ bid จะยกขึ้นมาได้ก็ต่อเมื่อช่องเนี้ย volume ต้องหมดไปจริงไหมครับดังนั้นเมื่อ volume มันแน่นขนาดไหนแปลว่ามันไม่หมดอะไรมันจะหมดก่อนแปลว่าไม่ให้ราคาร่วงแต่ต้องการดันให้ราคาขึ้นเห็นไหมเป็นการขวาง bid ไม่ให้ราคาลงแต่เป็นการเปิด offer เพื่อดันราคาขึ้นหรือยกราคาขายให้แพงขึ้นแพงขึ้นเข้าใจไหมเจ้ามือยังปล่อยของไม่หมดจึงสร้างกระแสว่าคนกำลังแห่ซื้อ เยอะมากเห็นไหมเสนอซื้อเยอะมาก เม่าจะเข้ามารับของช่วยไล่ราคา เจ้าแอบเติม offer ตลอด ทั้งๆแค่นี้นะ ซื้อเท่าไหร่ก็ไม่หมดพระเจ้านะครับ เดี๋ยวก็ตั้งขึ้นมาเดี๋ยวก็ตั้งขึ้นมาให้สังเกตอะไรรู้ไหมเกอร์ตรงเนี้ยเดี๋ยวก็อะไรรู้ไหมครับ buy ซื้อ sell ขายเข้าใจไหมตัว F sell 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 ยัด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 มาตลอด ดังนั้นไอ้อย่างนี้เราเรียกว่ารินขายเข้าใจยังแล้วเม่าไม่รู้ด้วยแต่เราจะเห็นว่ามันจะกระพริบเป็นสีม่วงๆถ้ามัน match ปรับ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 ใช่ไหมเขาก็จะรินเติมไปเรื่อยๆ สมมติว่า สองแสนเหลือ ห้าหมื่น ก็ขึ้นมาแสนสองแสนสองแสนเหมือนเดิม ซื้อไปเท่าไหร่ก็รินขายดังนั้นให้รู้เลยว่าถ้าช่องเนี้ยไม่ลดสักทีไม่ลดนะ แล้วก็มีคนพยายามตรงนี้แน่นๆถ้าตรงเนี้ยซื้อเท่าไหร่นะปรับมัน match นะครับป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 รับนะจำนวนลดลงมาแต่ก็ไม่หายจำนวนลดลงมาก็ไม่หาย ให้รู้เลยว่าสัญญาณนี้อย่าเข้าเจ้ารินของออกกำลังจะทุบทิ้งแล้วจำไว้เลยนะข้อนี้ เจ้าแอบเติม offer ไม่มีลดเมื่อปล่อยของหมดจะอะไรไหมครับถอน bid ออกถูกถ้าเป็นปลายเทรนอันตรายคือหมายว่าจะจบรอบเข้าใจยังมีโอกาสจบรอบเป็นขาลงสูงแค่ดันอะไรเฮือกสุดท้ายอ่าเมื่อกี้รูปแบบที่สี่แล้วนึกออกไหมครับ bid หนา offer บางคราวนี้ฟังไว้ก่อนนะ ขวาง bid ขวาง offer แต่ปล่อย bid ปล่อย offer ช่อง สอง ช่องเข้าใจไหมไออย่างนี้เราเรียกว่าสร้างกรอบสร้างกรอบตั้งแต่ราคาสมมติอันนี้นะคะเก้าหก เก้าเจ็ด สตางค์เก้าแปด สตางค์เก้าเก้า สตางค์หนึ่งบาท หนึ่งบาท หนึ่ง สตางค์แปลว่าให้หุ้นอ่ะมันวิ่งอยู่แค่นี้แต่กูขวางไว้ไม่ให้ลงไปต่ำเก้าห้าไม่ให้สูงเกินร้อยสองสตางค์เข้าใจอ่ะไออย่างนี้เราเรียกว่าขวาง bid ขวาง offer ตั้งราคาเราเรียกว่าวางกรอบให้มันอยู่ใน sideway ดังนั้นนะครับเวลาหุ้นนะครับมันวิ่งอยู่ครับมันก็จะเด้งอยู่ในกรอบเนี้ยมันไม่ขึ้นไปกว่านี้มันจะปิดเท่าไหร่ไม่รู้พรุ่งนี้เขามาวางกรอบนี้อีกมันจะขึ้นลงอะไรต่างๆก็อยู่ในกรอบนี้เท่านั้นเองแสดงว่าหุ้นอยู่ใน sideway อย่างนี้นะครับเป็นการขวาง bid ไม่ให้ราคาลงไปกว่านี้เป็นการขวาง offer ไม่ให้ราคาขึ้นไปกว่านี้กำหนดให้ราคาวิ่งอยู่ในกรอบเท่านั้นถือเป็นสัญลักษณ์ที่ชัดเจนว่าหุ้นมีอะไรมีเจ้ามือเพราะคนที่วางกรอบอย่างนี้ทิ้งไว้ไม่ใช่เมาผิดปกติเจอ bid offer รูปแบบนี้เมื่อไหร่นะครับเจ้ามือกำลังวางกรอบไว้วางกรอบไว้อ่านให้ดีแล้วกันย้อนอดีตของหุ้นตัวนั้นไปสามเดือนหกเดือนนะว่าการวางกรอบอย่างเงี้ยชอบวางนานแค่ไหนหุ้นทุกตัวนะครับจะมีเจ้าเข้าคุมแล้วหุ้นแต่ละตัวก็เจ้าคนเดิมเจ้าคนเดิมจะทิ้งรอยเท้านิสัยและสันดานตัวเองให้เห็นจากอดีตสามเดือนหกเดือนหนึ่งปีหรือสองปีที่เขาเล่นหุ้นตัวนั้นมาเขาจะมีรูปแบบในการเข้าทำซ้ำๆกับหุ้นตัวนั้นเพราะเขาเชื่อว่าที่ผ่านมาเขาเล่นรูปแบบนี้แล้วเขาพิฆาตเมาหรือล่อเมาได้เยอะเขาก็จะติดนิสัยเนี้ยดังนั้นรอยเท้าหรือนิสัยของเจ้ามือจะอยู่จากกราฟย้อนอดีตมองซ้ายไปนะครับจากอดีตของกราฟนะครับสามเดือนหกเดือนหนึ่งปีสองปีเข้าใจยังเราจะเห็น pattern หรือรอบของหุ้นของมันก่อนจะขึ้นนะเขาทำยังไงณปัจจุบันเขาก็จะทำอย่างนั้นเพราะเขาติดสันดานนั้นเพราะสันดานนั้น มันเคยทำแล้วทำให้ได้กำไรสูงแล้วเมาเชื่อเข้าใจอย่างอ่านอย่างนี้ให้ได้ด้วย ดังนั้นนะครับ เห็นกรอบของ sideway อย่างนี้นะครับ อ่านให้ลึกนิดหนึ่งนะของ bid offer นะครับว่าเจ้ากำลังทำอะไรอยู่ ถ้า bid offer ถูกขวางไว้อย่างนี้วางกรอบไว้อย่างนี้นะครับ อยู่โซนล่างโซนกลางนะส่วนใหญ่จะสะสมเพื่อขึ้น เราก็ต้องอ่านด้วยนะ ข้อนี้สำคัญมากไอ้ห้าข้อตรงนี้พี่จะต้องรู้ข้อที่ หนึ่งจำได้ไหมคืออะไร bid บาง offer บาง ข้อที่ สอง ตรงข้าม bid หนา offer หนา ข้อที่ สาม ล่ะ ขึ้นด้วย bid บาง offer หนา แสดงว่าข้อตรงข้ามก็ต้อง bid หนา offer บาง แล้วข้อที่ ห้า รูปแบบที่ ห้า ของ bid offer คืออะไร การสร้างกรอบโดยการวาง bid offer เพื่อกำหนดกรอบราคาให้วิ่งอยู่แค่นั้นในวันนั้น พี่เห็นอะไรไหม รู้ยังว่าแท่งเทียนเขียวหรือแดงถูกกำหนดโดยใคร ตอนที่พี่อ่านกราฟเทคนิคกราฟอะไรก็แล้วแต่พี่เห็นยังว่าเนี่ยวันนี้มันจะเขียวแดงแค่ไหนแดงเล็กแดงใหญ่เขียวแค่ไหนอะรู้ยังว่าแท้จริงแล้วนะครับ เจ้ามือเป็นคนกำหนดแท่งเทียนให้เขียวหรือแดงขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ได้ทุกแท่งในราคาที่เหมาะสมโดยใช้เทคนิคนี้คืออะไร การวางกรอบราคาด้วย bid offer เข้าใจยังดังนั้นอย่าโลกสวยว่าแท่งเทียนมันเป็นไปโดยธรรมชาติ อันนั้นน่ะที่ถูกตลาดลวงกันมาจนเชื่อโง่ๆอย่างนี้ แต่แท้จริงลองเล่นหุ้นให้ลึกคนที่เก่งๆกันมากๆสิสุดท้ายเขาใช้อะไรเขาการตั้ง bid offer เนี่ยให้เล่น หก ช่องเห็นไหมแสดงว่าราคาหุ้นก็จะขึ้นมา หก ช่อง แล้วสุดท้ายนะครับเขาอยากให้ปิดแดงใช่ไหมเขาอยากให้มันปิดแดงเขาก็ดันอะไรขึ้นมา ดันพวกนี้กลับมาขวาง offer ขวาง offer ก่อนปิดตลาดแล้วสุดท้ายมันก็จะดันว่าวันนี้หุ้นปิดแดงเป็นแท่งแดงเล็กเข้าใจยัง หรือถ้าจะให้ปิดเขียวก็ดันตอนใกล้ปิดตลาดก็ดันขึ้นมาดันขึ้นมาดันขึ้นมา มันก็จะไล่กลับมาอยู่ในราคาพวกนี้แทนก็กลายเป็นว่าอะไร ก็จะเป็นเขียวเล็กเข้าใจยัง แสดงว่าฟังโชคไว้เลยนะ นี่คือสรุปให้ฟังเลย แท่งกราฟไม่ว่าจะเป็นแดงเล็กเขียวเล็ก แดงใหญ่เขียวใหญ่โดจิเกิดจากการวางกรอบกำหนดราคาไว้อยู่แล้วว่าวันนี้ให้เล่นแค่ไหน อย่าหัวหมออย่าถามกวนตีนนะ โชคกำลังจะอธิบายเพิ่มว่าหุ้นที่กำลังก่อนจะทำ volume มันไม่หนักคนไม่ได้สนใจอะไรมาก เขากำหนดให้กรอบอยู่ประมาณนี้ดังนั้นมันจึงไม่มีอะไรมาแหกกรอบ แต่เวลาหุ้นกำลังเล่นกำลัง peak กำลังเข้าทำหรือกำลังลากราคา อันนั้นต่างหากเขาจะขวางไว้หนักกว่านี้ แต่อันเนี้ยเขาปล่อยให้เล่นปล่อยให้รู้สึกว่าแอบเก็บแอบอะไรไว้ คือไม่ให้ราคาร่วง เพราะถ้าราคามันร่วงไปต่ำกว่านี้กราฟมันจะเสียทรงกำลังจะบอกว่าพี่รู้ไหมความจริงอ่ะที่เมาเมืองไทยนะครับผิดพลาดแล้วหลงเรียนกันที่สุดใช่ไหมครับ เชื่อ indicator ที่เอามาจากกราฟ เชื่อแนวรับแนวต้าน ว่าวันนี้กราฟมันจะขึ้นอย่างนั้นกราฟมันจะขึ้นอย่างนี้ แต่แท้จริงแล้วนะครับกราฟมันเป็นไปตามอะไรรู้ไหม bid offer ที่เจ้ามือเขาวางไว้ว่าวันนี้กูจะให้แดงเล็ก วันนี้กูจะให้เขียวเล็ก วันนี้กูจะให้แดงขึ้นไปแล้วกดลงมาทิ้งไส้ แดงเอ้ยแดงลงไปแล้วกดลงมาขึ้นมาแล้วทิ้งไส้ยาวๆ กูก็ทำได้เพราะกูไล่ราคาได้ ดังนั้นกำลังจะบอกว่าเมื่อมีคนกำหนดให้เกิดกรอบราคาให้เล่นแค่นี้ แล้วผลในวันนั้นเกิดเป็นการได้เล่นแค่นี้เท่ากับแท่งเทียนไม่ว่าจะเป็นแดงหรือเขียว แล้วแดงหรือเขียวก็ไปแปะในหน้ากราฟ time frame day ก็กลายเป็นกราฟแท่งเทียนหรือ candlestick เข้าใจยังแต่ละแท่งแต่ละวันเข้าใจไหม แล้วสุดท้ายเราก็ใช้เส้นพวก อี เอ็ม อะไรต่างๆนะครับ ลากกันมาลากกันมาแนวรับแนวต้าน เห็นไหมมันจะจบอย่างนู้นมันจบ คันป่า มึงไม่เหลียวตาไปมอง bid offer บ้างเหรอไอ้ มึงไม่เห็นเหรอว่าเขาวางกรอบให้เล่นแค่นี้เขากำหนดอยู่แล้ววันนี้มันจะจบแท่งแดงแท่งเขียวขนาดไหน นอกจากว่าเขาถอนออกดันเพิ่มดันลดอันนั้นอ่ะแท่งเขียวถึงเปลี่ยนปัจจัยกันแต่ถ้าเขาวางกรอบนี้มาทุกวันแล้วมึงลองเฉลี่ยดูสิเขากำหนดแท่งไว้เลย แล้วมึงจะบอกว่า indicator หรือกราฟของมึงหรือแนวรับแนวต้านของมึงนั้นอ่ะชัดเจน ชัดเจนบ้านมึงสิเขากำหนดอะไรมาแล้วการการวางกรอบตั้งแต่ซื้อขายในการทำการของเวลาตลาดเปิดให้เล่นอยู่แค่ไหนเมื่อตลาดปิดนะครับมันก็ขึ้นอยู่แค่นั้น แล้วผลของตลาดปิดเท่ากับกราฟหนึ่งแท่งในชาร์ต time frame day แล้วมึงก็ไปตีเส้นใน time frame day ซึ่งเป็นปัจจัยภายนอกหรือ stat ที่เกิดผลจากการสรุปแล้วว่าวันนี้ตลาดเขาเล่นอะไรกันในหุ้นตัวนี้ มึงก็ไปเชื่อใน time frame ตรงนั้นแล้วว่ามันเกิดอย่างนี้เนี่ยมันเป็นแนวโน้มต่างๆแนวโน้ม สิมันไม่ใช่แนวโน้มเขากำหนดให้มันเชื่อว่านั่นแหละเป็นแนวโน้มที่มึงเชื่อกำลังจะบอกว่า